มา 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 กิ๋นข้าว วันนี้กิ๋นข้าวหยังก่อน
วันนี้ต๋ำก๋วยเตี๋ยวครับ ต๋ำส้มครับ
โอ้โห โอ้ อย่างงี้เส้นอย่ามาได้สีท่าน้อยแม่น
โอ้ เดี๋ยวผมจัดก๋านเถอะ ถ้าเส้นน้อยนะ
ฮะ มันกิ๋นหลายคนนะอัน
ฮะ
ตั๋วอย่างมัน
เดี๋ยวก่อน เอานี่มา เดี๋ยวก่อน
อ๋อ นี่มันมาแตงพันธุ์มาอย่างนี่ ไข่มุกปลาโลปลาจัก
โอ้ ไข่ไม่ใหญ่ยี่นี่นี่
ออกมามันก็ตึงเป๋นอี้แล้วกะ
มันเนี่ยไปเลยนี่เนาะ ของกิ๋นของหวาน
อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวครูใส่ก่อน
มันไปทอดอะไร
เดี๋ยวก่อนกะ เดี๋ยวก่อนนะ
ตี๋นจอมลายพูดนะ
เออ
ข้างถอดรองเท้า
เอามา มา มา เดี๋ยวเอาเส้นมันได้หน่อย โอ้ เอี้ย ได้กิ๋นต๋ำมะแตงด้วย
กิ๋นหลายคนครับนี่
กิ๋นหลายคน ปี้หนานแบ่งแหมวะ
นั่นแหละก็บอกเลย
เออ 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 เข้าใจ๋มาเด้อ บอกเลย
เออ อีกา กำนี้ไปซื้อต้องสูตรนี้ครับ
อ๋อ
บอกว่าขอ เออ ห้านักๆ เก็มๆ หน่อยครับ
เออ ก็นี่ไปซื้อต้องสูตรใดครับ
สูตรตี้เนี่ยครับ บอกเปิ้นว่าเอาห้านักๆ เก็มๆ หน่อยครับ
อ๋อ
แล้วเราจะได้เอานี่มาใส่ครับ
<laughs>
เอารสชาติเด็ดๆ เลยครับ
เอาบอกว่าเอาเผ็ดๆ เก็มๆ
ครับ
เอาส้มๆ
ครับ
แล้วเอานี่มาใส่เนาะ
แล้วเอาอันนี้มาใส่
โอ้ ได้อย่างหลายเนาะ
เดี๋ยวก่อน
ปอละครับ เอ๊ะ
นี่เอาแล้วเนาะ
ปอละ อันนี้
อันนี้ผมจะไปซ่าเปิ้นแมลงนี่
เอาไปยังไงก็
ซ่า ใส่น้ำปูมาเมาะ
มา กิ๋นข้าว กิ๋นข้าว
มา นานแล้วละ
เอา ก็จะเสี้ยงแล้ว เดี๋ยวเขาจะมากิ๋นอยู่นะ
ไปไป เดี๋ยวใส่แหม เดี๋ยวเอาชาติเขา <laughs> เดี๋ยวเอาซื้อต๋ำนี่มา 40 บาท
เออ เออ เออ
เดี๋ยวเก็บตังค์เขาแหม
เดี๋ยวเก็บตังค์แหม 10 บาทเนาะ
ครับ กิ๋นกะไก่หมดอย่างพอ
ไหนละ เออ นี่ไว้นี่ เดี๋ยว
เอานี่ไว้นี่ เดี๋ยวเอาครัวไปกะลาเขาให้เนาะ เดี๋ยว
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 เขาจะมาแหม แล้วก็เดี๋ยวบอกเขาว่าต๋ำแตงนี่บอก
เออ เดี๋ยวว่าต๋ำแตงแล้วก็บะแตงนิดหน่อย แล้วเอาเส้นนี่มาใส่กะลาครับ คือมัน 40 นี่นะ เออ บอกเขา มันอยู่ในหมองนี่หมดอะพี่
อันเรื่องหารนี่นะ
อันเรื่องหารนี่นะ
โอ้ ได้นักละ โอเค
แต่ราคาที่นั่นหลังแค่น้องเขามาพูดอย่าง
นี่ได้ขาบนี่
ไหน
ราคาที่นั่นหลัง